วันนี้มาแชร์สูตรนมกระบก หรือที่เขาเรียกว่าอัลมอนด์เมืองไทยค่ะ ภาคเหนือจะเรียกว่าบ่ามื่น อีสานเรียกว่าบักบก มีสรรพคุณบำรุงสมอง บำรุงหัวใจ ช่วยให้เจริญอาหาร นี่เป็นลูกกระบกที่ปอยไปเก็บมาจากในป่านะคะ จะเอามากระเทาะเปลือกแข็งๆ ออก แกะให้เหลือเม็ดในสีขาวๆ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอาไปแช่น้ำไว้ 1 คืน ให้เมล็ดกระบกมันมีความอ่อนนุ่มนะคะ ผ่านไป 1 คืนเราจะเอาเม็ดมาล้าง เอาเมือกออก แล้วก็จะเอาไปตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เทน้ำลงไปผสม เทใส่หม้อเพื่อที่จะเอาไปต้มกันค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าใครมีเครื่องปั่นสามารถปั่นได้เลยนะคะ การปั่นจะยิ่งทำให้ได้น้ำกระบกที่มีรสสัมผัสคล้ายนมจริงๆ ค่ะ นำน้ำกระบกที่ได้มาต้มเคี่ยวจนเดือดด้วยไฟอ่อนนะคะ แล้วเติมน้ำผึ้งและเกลือลงไปเพื่อปรุงรสให้มีรสหอมมันหวานปะแล่มปะแล่ม แล้วก็เค็มนิดๆ มีความคล้ายกับนมอัลมอนด์มากเลยค่ะ แต่ว่าเมล็ดกระบกจะมีน้ำมันมากกว่า และมีกลิ่นหอมที่แปลกออก